ดอกไม้งามๆเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ต้อยกับพามาเบิ่งดอกไม้อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวต้อยสิซื้อไปลงสวนอยู่จ้ะ มีหลายสายพันธุ์เลยจ้ะนี่ เดี๋ยวต้อยมักนี่สีม่วงนี่จ้ะต้อยมัก งามเนาะเพื่อนๆเนาะ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยจ้ะเบิ่ง อันนี้ก็งามจ้ะเพื่อนๆดอกสีนี่งามเนาะ สวยมาก กระถางตัวใดเนาะนี่ เก้ายูโรจ้ะ สามร้อยกว่าบาทจ้ะ เอาไปปลูกนอกกระชานจักต้นเนาะเพื่อนๆเนาะ อีกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะอันนี้ก็งาม สวยมากๆเลยจ้ะ ต่อต่อยมากอันนี้อันนี้งาม สีนี่งามมากเลย นี่ก็งามเพื่อนๆจ้ะต้นละ ตกละต้นละร้อยบาทจ้ะ เบิ่งสองยูโรเก้าเก้า มีหลายสีให้เลือกจ้ะ นี่ก็งามเนาะ มา
Ja, so,
มึงเครื่องอบพิซซ่าเพื่อนๆ
ja, das ist auch Spielerei. Ja, das ist Spielerei.
วืบโอ้เท่าไหร่น่ะ สามร้อย
Das soll Italiener kaufen, wir nicht.
หมื่น
Das sind wir Italiener.
ที่เอาเนาะ
Ja, dreihundert, ja.
สองร้อยเก้าสิบเก้ากตีสักหมื่นบาท หมื่นร้อย
Dann denkst du mal, das ist wieder Titel, sagt der da jeden Scheiß seinen Backofen verkauft, da mal einen Backofen verkauft.
หมื่นหนึ่ง ร้อยเนาะ อันนี้ใส่ทานได้ เพื่อนๆว้าว
Da dachte ich, da Joghurt.
<laughs> มาซื้อดอกจ้ะ
Da war mal in Titel, da gibt's Holz und
อันอันนี้เป็นแบบเตาอบพิซซ่านอกบ้านเนาะอันนี้แบบนี้ใส่แก๊สจ้ะ แบบนี้เท่าไหร่ราคา อันนี้สิแพงแน่จ้ะ สี่ร้อยเก้าสิบห้ายูโรจ้ะ
Ohne.
เนาะแบบนี้ก็ดีเนาะ แต่อาต้อยไม่ใช่คอพิซซ่าจ้ะ เลยบ่ซื้อแพงนะอาต้อยก็เดินมาข้างนอกกับคุณพ่อกับคุณลุงล่ะจ้ะ เดี๋ยวจ้ะอาต้อยอยากได้ ไปปิดนอกกระชานอาต้อย
Ich glaube, das
นี่จ้ะ
ist
น้อยทีซะ อุ้ยเพื่อนๆอาต้อยเจอนี่ ต้นอันนี้เลยจ้ะ เจอแล้วเพื่อนๆดอกแคฝรั่งด้วยจ้ะเดี๋ยวต้อยซื้อไปปลูก เจอแล้วดีใจเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆอาต้อยได้ ดอกแคฝรั่งด้วยจ้ะ มันสีมีเป็นสีม่วงจ้ะอันนี้กินได้จ้ะ อาต้อยสิเอาอยู่จ้ะ ราคากะ สิบสี่ยูโรเก้าสิบห้าสิได้ไม่ต้องไปหาเก็บหม่องอื่นเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆเอาตอนมาสังเกตเบิ่งดอกมันแมนเด้อจ้ะแต่เป็นดอกแค่เนาะแต่ว่า ใบมันบ่แมนจ้ะ อันนี้ใบมันยาวถ้าดอกแค่ใบมันสิคือดอกแค่บ้านเฮาเลยจ้ะแต่เคยเห็นผู้ลางคนบอกกินได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอาต้อยบ่เชื่อดอกจ้ะอันนี้ก็ซั่นอาต้อยบ่ซื้อเนาะ เคยจะมีคนโพสต์ใน Facebook อยู่ แต่ใบบ่แมนจ้ะ
Ja, genau, guck mal, jetzt hab ich's jetzt auch.
โอ้ยนะ
Hm?
สวยเนอะลูกเนาะอย่างนี้
Hm? Mhm.
เก็ต สายสายสแตนนะ
Alles?
Ja.
hundertacht Euro zweiundfünfzig Cent.
Ja.
Und einmal unterschreiben.
เจ๊เจ๊ เมื่อบานแล้วเพื่อนโบเจซี่เอาตัวตะเกียบหินนั่นเมีย ฝนมาแล้วจะเพื่อนๆต้องเฝ้าเฝ้ากลับบ้านแล้วลมแห้ง เอาต่อยได้กระถางเนาะได้หิน ได้หินได้หยังและก็เดินทางกลับบ้านเพื่อนจ้า ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ คลิปนี้เอาต่อยลาไปแค่นี้กันเด้อเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย
Und stimmt alles so. Oh.